เอาลมโชยมาถึงหรือยังทีมงานลมโชย ดูตัวกันด้วยนะครับ ยกที่หนึ่งนะครับเอาสามยก ขึ้นมาดุเลยครับแดงนี่เจ้าถิ่นครับน้ำเงินหนึ่งโน่นและจากน้ำยืน ทีมงานสอสองสิงห์นะครับ อาจารย์สำราญโสธรพิทักษ์สกุลนะครับผู้ชี้ขาด
ก็ แจ้งไปที่ทางฝั่งหนุมาน กับทางเพชรสำโรงถ้ามาแล้วก็ช่วยแจ้งด้วยเพราะว่าผู้ชกมาแจ้งแล้วนะครับ ถ้ามาแล้วก็ช่วยแจ้งด้วย ทางหนุมานกับทางเพชรสำโรง
คู่ต่อไปย้อยน้อยกับรถถังนะครับรถถังมาวางไว้ที่600ครับตอนนี้ ย้อยน้อยเก็บมาด้วยนะครับรถถังปอนพญาไก่บิน ของรถถังปอนพญาไก่บินครับ คู่9เป็นยอดจริงกับมงคลทรัพย์นะครับ ส่วนคู่8ยังไม่ได้ เอาขึ้นคู่9ไว้ก่อน
เอาอาจารย์ครับไปเลยครับน้องเบียร์กับเพชรสำโรงเอาคู่แปดอาจารย์เข้าคิวไปเลย เพราะว่ามาแจ้งแล้ว เข้าไปเลย
คู่ไหนนะอาจารย์ทวีศักดิ์
ครับน้องเบียร์กับเพชรสำโรงอาจารย์น้องเบียร์กับเพชรสำโรงอยู่ที่คู่17เอาขึ้นมาเป็นคู่8เพราะว่าเขามา
คู่ 8 คู่ 8 ครับเป็นคู่8นะครับ
อ้าวโอเคครับตามนั้น
แล้วก็คู่9เป็นยอดจริงกับมงคลทรัพย์นะครับ
เราแจ้งไปที่หนุมานมาหรือยังครับขาวผ่องเล็กมาแจ้งแล้ว ลมโชยครับถ้าที่ว่านักมวยจะมาดูตัวกันก็เชิญนะครับวันนี้ใหญ่สีมาแล้ว ทีมงานลมโชยสอสักสแบงครับอยู่ทางด้านขวามือผู้บรรยายครับ
ว่ากันต่อเกมยก2นะครับ แล้วก็จบจากคู่นี้นะครับก็จะขอขั้นเวลาแป๊บหนึ่งนะครับท่านนายกเอสธนวัฒน์อภัยศิลา นี่ท่านก็จะมีมวยมามัดจำนะครับพระจันทร์ฉายวอเพชรสุรจันทร์กับเงาใหญ่ สิทธิ์หม้อน้ำนี่ก็จะมีการมัดจำนะครับชก 14 เมษายนที่วัดดอนพยอมพายุ ช่าง 48 กิโลนะครับมัดจำฝั่งละ 3,000 ใครทำน้ำหนักไม่ได้นี่ ยิงโอ้ยเอาแล้ว ตอนนี้ประสบชัยนี่เริ่มจะประสบเหตุที่ไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้ ต้องนับเอาไม่ไหวครับมา สู้ไม่ได้ครับมาปล่อยไว้อันตรายนะครับนี่เกมจบสปิริตน้ำใจนักกีฬาครับ ดีวันนี้ที่บอสชาตรีไม่มาครับบอสชาตรีมานี่น้ำเงินนี่ 350,000 แน่ๆ